Kia Grand Carnival EX 2.2 นะครับ ปี 2019 คันนี้ประหยัดจากป้ายแดงไปต่ำๆ1ล้านบาทถ้วนเลยนะครับ รถเข้ามาใหม่ รถสวยเดิมนะครับ คันนี้มาพร้อมกับไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์ ไฟตัดหมอกเป็น LED นะครับผม ล้อแม็กอัลลอยขนาดใหญ่ ประตูด้านข้างเปิดไฟฟ้านะครับ ฝาท้ายเปิดไฟฟ้านะครับ สำหรับเบาะที่นั่งแถวที่ 3 นะครับ พับเก็บสัมภาระได้ถ้าไม่มีใครนั่งนะครับผม เพียงแค่ทำดึงเชือกนี้แล้วก็พับลงไปเลย จะได้ที่เก็บสัมภาระเพิ่มกว้างขวางขึ้นมามากมายเลยนะครับ หน้าจอห้องโดยสารกว้างขนาดใหญ่เลยนะครับผม เหมาะกับการเดินทางไกลมาก เบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้านะครับ พวงมาลัย multifunction พร้อมด้วยระบบ Cruise Control คันนี้มาพร้อมกับหน้าจอทัชสกรีนขนาด 7 นิ้ว แอร์ออโต้อิสระซ้ายขวานะครับ เกียร์เป็นเกียร์ออโต้นะครับ สามารถปรับเป็นโหมด manual ได้ คันนี้เลขไมล์แค่แสนนิด ๆ เท่านั้นสำหรับผู้โดยสารด้านหลังนะครับ กว้างมาก